สวัสดีค่ะพบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็น วันที่สอง ปิดตลาด สามพันหกร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ ลดลง สิบห้า ดอลลาร์นะคะ หลังจากที่ราคาทองคำทำ all time high ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด ดอลลาร์ แล้วก็มีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำหนึ่งก็คือ Sell on Fact นะคะ ตลาดเห็นแล้วนะคะเฟดลดดอกเบี้ยตามที่คาดการไว้ก็คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่สอง ตลาดหรือว่านักลงทุนอาจจะไม่มั่นใจในทิศทางอัตราดอกเบี้ยในอนาคตของเฟดนะคะ เราก็ ยังคงสับสนเกี่ยวกับความเห็นของพาเวล นะที่พาเวลก็มีการแถลง เมื่อคืนวันพุธนะคะว่าการปรับลดดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นมาตรการบริหารความเสี่ยงนะคะ ก็ยังเห็นความ ไม่ชัดเจนนะคะว่าตกลงเนี้ยจะผ่อนคลายนโยบายการเงินนะคะหรือว่าจะคุมเข้มต่อไปนะคะแต่ว่า dot plot ก็สะท้อนให้เห็นว่าปีนี้ น่าจะเร่งลดดอกเบี้ยนะคะแต่ว่าปีถัดไปเนี่ยน่าจะ ชะลอการลดดอกเบี้ยนะคะ ส่วนปัจจัยหนุนมีนะการส่งออกทองคำจากสวิสไปจีนเดือนสิงหาคม เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วก็จีนเองเนี่ยเตรียมออกมาตรการผ่อนคลายกฎระเบียบการนำเข้าแล้วก็ส่งออกทองคำนะคะในเกี่ยวกับการให้ใบอนุญาตต่างๆนะคะตรงนี้ก็จะทำให้การนำเข้าส่งออกทองคำของจีนเนี่ย น่าจะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะกองทุน เอส พี ดี อาร์ ถือครองทองเท่าเดิมค่ะ วันนี้มีการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ คาดการณ์ว่าตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหว sideway down นะคะอาจจะเห็นมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเพราะลงแรงนะคะแต่ก็ยัง มีทิศทางที่อาจจะมีการย่อตัวลงได้อีกนะคะแนวรับ สามพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ สามพันหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ แนวต้าน สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ สามพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน เก้า ครั้งขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าลง แนวรับ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะแนวต้าน ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะคะ คำแนะนำการลงทุนนะคะยังอยากแนะนำว่า ถ้ามีการฟื้นตัวขึ้นมา rebound นะคะอาจจะขายทำกำไรออกไปก่อนนะคะ จะเข้าซื้อเก็บนะคะดู สามพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ สามพันหกร้อย ถึง สามพันหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์นะคะ ลงทุนระยะยาวก็รอดู ว่าราคาทองคำอาจจะมีย่อลงมากกว่านี้นะคะ จะ trading ระยะสั้นนะคะ อาจจะ trading ตามกรอบก็คือดูทอง spot สามพันหกร้อยสามสิบ ถึง สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ตีเป็นทองไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถึง ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ Gold Future Trading ตามกรอบนะคะ ดูทอง spot ที่ประมาณ สามพันหกร้อยสามสิบ ถึง สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ Gold Online Future Trading ตามกรอบ สามพันหกร้อยสามสิบแปด ถึง สามพันหกร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า เจ็ด สตางค์ค่ะ สามสิบเอ็ด บาท แปดสิบหก สตางค์ค่ะ แนวโน้มช่วงนี้เงินบาทกลับมาอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะคะ มีโอกาส ไปแตะที่แนวต้าน สามสิบสอง บาทนะคะ ส่วนแนวรับ สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ยู เอส ดี Future Trading ตามกรอบนะคะ ประมาณ สามสิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์ถึงประมาณ สามสิบสอง บาทค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ